สวัสดีครับกับพบผม Mozart-Audio อีกครั้งนะฮะ อันนี้เป็นคลิปที่ 4 จริงๆฮะ2คลิปแรกอัดคลิปที่ 3 หมายถึงคลิปที่ 1 ของวันนี้ และคลิปที่ 4 หมายถึงคลิปที่ 2 วันนี้ คือมันเจ๊ง ก็เลยต้องมาอัด คลิปที่ 3 ก็คือเป็นคลิปที่ 3 ของวันนี้ เมื่อกี้นี่เอง และอันนี้เป็นคลิปที่ 4 ก็เลยเป็นคลิปที่ 4 ของวันนี้เหมือนกันนะครับ เท่ากับผมเนี่ยแทบจะเรียกว่าพูดวันนี้วันเดียวเนี่ย น่าจะเกือบ ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงได้ ด้วยความที่ว่าไมค์มันเสีย แบตมันหมด ไม่ใช่ไมค์เสียแบตมันหมด มันก็เลยไม่ memory เสียง นะครับ ก็เลยมีแต่ภาพฟังไม่รู้เรื่องครับ โอเค วันนี้จะมาคุยกันเรื่อง แนวทางการเล่นเครื่องเสียงนะฮะตอนที่ น่าจะเป็นตอนที่ 3นะ ผมจำผิดผมพูดผิดนั่นเป็นนี้อันนี้เป็นตอนที่3เมื่อกี้คราวที่แล้วมัน คลิปเมื่อกี้ที่อัดเป็นตอนที่2อันนี้เป็นตอนที่3ตอนที่3นี่ก็คือ จากแนวทางการเริ่มการเล่นเครื่องเสียงมาจนมาได้เซตเครื่องเสียง ในตอนที่2แล้วก็ต้องหาแนวทางของตัวเองจนได้เซต หมายถึงว่าเซตเครื่องเสียงเอาไว้ได้เป็นชุดและได้แนวทางของตัวเองแล้วในคลิปที่2นะครับ คลิปที่3นี้จะมาสอนว่า จะมาคุยกันว่าอย่าเรียกว่าสอนเลยเรียกว่าคุยกันดีกว่า ว่าพอมันได้ชุดแล้วเนี่ย aim หรือเป้าหมายในการที่จะทำชุดขึ้นมาเนี่ย เป้าหมายสูงสุดก็คือการขับเสียงให้มันออกมาได้เต็มที่ที่สุดแต่ว่านักเล่นโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าจะเล่นให้มันเสียงครบถ้วนที่สุดมันจำเป็นที่จะต้องมีห้อง นะครับ อย่างที่บ้านผมก็ไม่มีห้อง แล้วนักเล่นโดยส่วนใหญ่ผมแบ่งกว้างๆครึ่งครึ่ง ครึ่งหนึ่งอาจจะมีห้อง พร้อมที่จะ dedicate ให้ เอาชุดไปใส่แล้วก็ฟังให้มันอบอวลในห้องให้มันได้ยิน octave ที่3ที่4ที่5ได้ แต่ว่า บางบ้านหรือบางท่านอาจจะไม่สะดวกที่จะต้องใช้ห้องนั่งเล่น ในการที่จะทำห้องเครื่องเสียงไปในตัวนะครับแบบผมก็เป็นเหมือนกันผมก็ใช้ห้องนั่งเล่น ในบ้านในการทำห้องฟังเครื่องเสียงนะครับ ถามว่าแล้วมันไปสุดได้ไหม มันก็ไปสุดได้เพียงแต่ว่าอาจจะอ่อนด้อยในเรื่องของ octave ที่ 3ที่4ที่5ทำให้เราได้ยินมัน หรืออาจจะไม่ได้ยินเลยก็ได้นะครับแต่มันก็มีวิธีการ set up นะแต่อย่างที่บอกครับถ้าอยากให้ชุดท่าน ถึงขั้นสุดมันจำเป็นต้องมีห้องนะครับ ทีนี้พอมีห้องแล้วเนี่ย ไม่ต้องใส่อะไร พอมีห้องเสร็จก็ต้องมี room tune นะท่านก็ต้องเชิญ มืออาชีพในการจูนห้องมา ก็อาจจะมีไมโครโฟนมาสัก 4-5 ตัว หรือ 6-7 ตัวมาตั้งรอบห้องนะ แล้วก็เปิด คอมพิวเตอร์ให้เสียงมันกระจายออกไปเพื่อดู curve ดูกราฟว่า ห้องมันจะ peak อะไรยังไง หรืออาจจะเปิดเสียงจากลำโพงท่านแล้วก็วัด ค่าความเพี้ยนหรือค่าของเสียงจากไมโครโฟน หลายท่านมากๆที่ invest ห้องไปเป็นหลักล้านนะครับ แล้วก็เชิญคนจูนเสียงมาตั้งแต่เมืองไทยยันเมืองนอกมาแล้วเนี่ย มาจูน ในห้องของท่านเหล่านั้นนะ ก็พบว่า กราฟอะสวยเลย แต่บางครั้ง เสียงไม่ได้เรื่อง นะและหลายครั้งซะด้วย ว่าจูนเสร็จแล้วเสียงมันออกมาแล้วมันฟังกระด้างมั่ง หรือไม่ดีมั่งแต่กราฟดีเลย แต่เสียงฟังมาไม่ดีเลย นะฮะ ก็เป็นปัญหาเป็นประเด็น มันก็คุยกันมาหลายครั้งแล้วครับว่าอย่าง ก่อนหน้านี้ก็จะมีโพสต์หนึ่งของท่านอาจารย์ธานีโมสง่านะที่สอบถามนักเล่นว่า สมมุติว่าถ้าเกิดมีแอม แล้วมีตัว EQ ที่สามารถกระจายเสียง สามารถจูนเสียงเป็น auto เป็น AI ทำให้เสียงมัน เขาเรียกว่าอะไร ปล่อยคลื่นไปแล้วก็สามารถระบุได้ว่าให้มันจูน auto เสียงจากลำโพงหรือแอมที่เราวางไว้เนี่ย ให้มันลงตัวโดยใช้ AI ในการจัด มันจะดีหรือไม่นะ หลาย ๆ ท่านก็ว่าเออมันก็น่าจะสะดวกดี หรือบางท่านก็บอกว่ามัน guideline ใช้เป็น guideline ในการจัดได้ ผมบอกตรงเลยไม่ได้ครับ ไม่ได้ คือลำโพงหนึ่ง variant มากนะ มีตั้งแต่ลำโพง full range woofer 15 นิ้ว 12 นิ้ว 10 นิ้ว 8 นิ้ว 6 นิ้ว 7 นิ้วครึ่ง 6 นิ้ว 6 นิ้วครึ่ง 4 นิ้ว ให้ความถี่ไม่เหมือนกันเลย แอมก็เหมือนกัน pre power ก็โทนหนึ่ง pre ยี่ห้อหนึ่งก็โทนหนึ่ง power ยี่ห้อหนึ่งก็อีกโทนหนึ่งหรือ integrate ก็โทนหนึ่งเคเบิลก็อีกโทนหนึ่ง CD streaming turntable pre phono หัวเข็ม โอ้โห มันเยอะมากนะครับ มันไม่สามารถที่ จะบ่งบอกหรือจะ auto setup ง่ายได้ขนาดนั้นน่ะ หรือจะ auto setup ได้ แต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะทำให้มันเป็น best result หรือ best listening ได้ มันอาจจะกราฟสวยแต่ว่าฟังไม่ดีได้ครับ มีโอกาสเป็นอย่างนั้นสูงมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบสำคัญที่สุดเนี่ย ก็คือการ set up แล้วคนที่จะ set up ได้ดีที่สุดเนี่ย มันก็คือท่านเอง นักเล่นทุกคนเนี่ยควรจะต้องศึกษาเรื่องการ set up แล้วก็ต้องฝึกหัดนะ การดันเข้าดึงออก โยกซ้ายโยกขวา toe in ไม่ toe in นะครับ ตรงนี้คือหัวใจ เมื่อท่านได้โซนห้องเมื่อได้พื้นที่แล้ว บางที room จูนที่ใช้ก็อาจจะเป็นปัญหากับห้องก็ได้ ห้องบางห้องอาจไม่ต้องการความกระจาย ท่านไปใส่ diffuser มันก็กระจายหนัก เสียงก็ฟุ้งกว้าง ไม่เป็นตัวเป็นตน บางห้องเบสบวม แต่ว่าไม่มี bass trap ไปดูดมันก็มีปัญหา หรือบางห้องไม่มีเบสเลย แต่ก็ใส่ bass trap เข้าไปอีกก็เป็นปัญหาอีก เพราะฉะนั้นมัน ไม่สามารถที่จะบอกได้ครับว่า แต่ละห้องเนี่ยมันจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรแล้วแบบลงตัวได้เหมาะสม ท่านอย่าลืมนะฮะ กำแพงปูน กำแพง particle กำแพงบุผ้า กำแพงไม้ ไม้ระแนง พื้นไม้ พื้นปูน พื้นกระเบื้อง ฝ้าเปิดโล่ง หรือไม่มีฝ้า หรือมีฝ้า หรือฝ้าเป็นวัสดุแบบหนึ่งหนาระดับหนึ่งบางระดับหนึ่งเนี่ย ทุกอย่างมีองค์ประกอบของเสียงหมดนะ ไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่า ไอ้ตัวนี้ใส่ไปแล้ว ทำแค่นี้สำหรับห้องนี้ ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ ในวัสดุที่มีความแตกต่างขนาดนี้ แล้วมันจบง่ายๆ มันทำไม่ได้ครับ แล้วท่านก็ไม่ควรจะเชื่อใครด้วยที่เขาจะบอกว่าให้ท่านทำแค่นี้แล้วมันได้ มันเป็นไปไม่ได้ ท่านควรจะเชื่อตัวเอง เชื่อหูตัวเองนะฮะในการที่จะต้องขยับ เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวา จนได้ best result ผมมีพี่ท่านหนึ่งที่รู้จักกันก็คือพี่วัฒนะ ท่าน set up system ของท่านเองจนเสียงเข้าที่มากนะ ฟังทุกวันนะเดี๋ยวก็ดึงหน้า เดี๋ยวก็ถอยหลัง เดี๋ยวก็ซ้าย เดี๋ยวก็ขวานะ ท่านเล่าให้ผมฟังว่าในพื้นที่1ตารางเมตรเนี่ย แค่1ตารางเมตรเนี่ย สามารถเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะ เจอจุดที่มัน ลงตัวพอดีเหมาะสมเนี่ยเสียงมันดีมากเลย เลยจากจุดนั้นไปแค่เซนเดียวก็เสียงเปลี่ยนเลย นะฮะ อันนี้สำคัญมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะที่ เป็นปัญหาสำหรับคนทำห้อง คนทำห้องมักจะคิดว่า เฮ้ย ผมทำห้องออกมาเสร็จแล้ว ทุกอย่างมัน perfect ดีทุกอย่างแล้วเนี่ย มันคือการจบ ไม่มีนะครับ ไม่มีคำว่าจบนะครับ พอท่านเปลี่ยนลำโพงเนี่ย พอเปลี่ยนลำโพงเนี่ย สมมาตรของเสียงก็เปลี่ยน เปลี่ยนแอมป์สมมาตรเสียงก็เปลี่ยน เปลี่ยนสายสมมาตรเสียงก็เปลี่ยน เปลี่ยนอุปกรณ์หรืออะไรก็ได้เนี่ย สมมาตรหรือสมดุลของเสียงในห้องนั้นก็เปลี่ยนไปทั้งหมดนะครับ ไม่สามารถที่จะ บอกได้ว่าห้องเนี้ยเซตแค่เนี้ยแล้วจะใส่อะไรเข้าไปแล้วก็จะเสียงได้ดีขนาดนี้เลย แล้วไม่ต้องทำอะไรอีกเลยนะมันไปไม่ได้นะ มันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับฟิสิกส์ยุคเก่าในยุคนิวตันเนี่ยทุกอย่างยัง fix หมดนะฮะ ว่า แรงที่กระทำ นะครับ แล้วก็ยุคนั้นยังไม่มีเรื่องเวลา ทุกอย่างมัน fix ได้หมด แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็น ควอนตัมฟิสิกส์ไปแล้วนะฮะ อย่างที่เราดูหนังนะ อย่างสไปเดอร์แมนเนี่ยยังมี multiverse กระทำอย่างหนึ่งไปก็กระทบอีกอย่างหนึ่งไปกระทำแบบหนึ่งก็กระทบอีกแบบหนึ่งซึ่งแต่ละสมมาตรเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปตามสิ่งที่ไปกระทบนะฮะ เหมือนกันครับ ไม่ใช่ว่าทำห้องดีแล้ว จูนห้องดีแล้ว room tune ใส่ดีแล้วทุกอย่าง perfect แล้ว สมมุติถ้า system นี้ยังอยู่เหมือนเดิมเนี่ยมันก็ยังดีอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดว่าท่านขยับอะไรก็ตามแม้แต่อย่างเดียว เปลี่ยนแปลงออกไปเนี่ย สมดุลนั้นก็แตก แล้วท่านจะต้องไปหาสมดุลขึ้นมาใหม่นะ นักเล่นหลายท่านไม่รู้นะฮะ ต้องเข้าใจนะครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงเลย อาจจะไม่มีใครเคยบอกท่านนะ ผมบอกเลยนะ บางคนไม่รู้นะ บางคนคิดว่าทำทุกอย่างดีแล้วทุกอย่างมันจะ perfect condition ทุกอย่างใส่อะไรไปก็ดี เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ลำโพงตอนแรกท่านใช้ลำโพงเล็ก room tune ท่านใช้แบบหนึ่งต่อมาท่านเปลี่ยนลำโพงใหญ่ขึ้น ท่านใช้ room tune แบบเดิมได้ไหมอ่ะ เป็นไปไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นข้อพึงระวังของนักเล่นนะ มีห้อง อยากให้ system ดีที่สุดต้องมีห้อง มีห้อง treat ห้องยังไงให้เสียงดีที่สุด การ set up ต้องทำยังไง แล้วใครจะเป็นคนจัดว่าห้องนี้เสียงดีไม่ดี ผมบอกไปหมดแล้วนะ ทั้งหมดทั้งปวงนะ คร่าวๆได้ แต่ละเอียดต้องอยู่ที่ท่าน ท่านต้องเป็นคนทำนะครับ มาต่ออีก point หนึ่ง สำหรับท่านที่ไม่มีห้องแบบผมนะ สามารถทำได้เช่นกันนะครับ system หนึ่งตั้งลำโพงตั้ง หาจุด best spot นะค่อยๆจูนไปขยับซ้ายขยับขวาหน้าหลัง toe in จนได้จุดที่ดีที่สุดนะเราอาจจะไม่ได้ยิน octave ในเรื่องของการสะท้อน octave ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่มันลึกกว่า octave ที่ 1 ที่ 2 ที่เราได้ยินนะครับ แต่ว่านะบางเพลงหรือบาง system หรือ ในบางขณะเราไม่จำเป็นที่จะต้องได้ยิน octave อย่างนั้นนะครับ มันก็ สามารถทำให้ฟังได้นะครับ เพียงแต่ท่านต้อง set up ให้ดี หาจุดที่มันสมดุลเหมาะสมของ system ของท่านของลำโพงของท่าน แล้วเสียงที่ท่านได้ ท่านอาจจะพึงพอใจโดยที่ไม่จำเป็นต้องแคร์ octave ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ก็ได้นะครับ ก็ เป็นข้อที่ฝากไว้ให้นักเล่น พิจารณาเพิ่มเติมนะฮะ ในเรื่องของห้องห้องฟังอยากได้ชุดที่ดีที่สุดต้องมีห้อง แต่ไม่มีห้องก็ฟังได้ แต่อาจจะไม่ดีที่สุด แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าแย่ นะครับ อาจจะแพ้กันแค่ 10-20%แต่หัวใจคือการจูนการ set up ถ้าท่านทำได้ดีเนี่ย system หลักหมื่น หลักแสนต้นๆ อาจจะชนะหลักล้านได้สบายๆนะครับ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันฮะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ